ยาฮูแอสวัสดีค่ะอาตุยนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่กิจกรรมพิเศษ Mookie Pinky Memory Box กล่องความทรงจำของมุกกี้พิงกี้อยากฝากให้ทุกคนนะคะ กดปุ่มลิงก์แชร์ แล้วก็งานนี้ใช้ แฮชแท็ก Swisslab X Mookie Pinky เพื่อบอกเล่าความประทับใจจากกิจกรรมครั้งนี้ เธอเธอได้เวลาของเธอแล้ว
ค่ะ พร้อมค่ะ
เดี๋ยวใช้งานก่อนเลยเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะ
ค่ะ
บอกว่าให้ทุกคนอ่ะแชร์ความทรงจำแล้วก็กดกดแชร์ลิงก์ด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็ใช้แฮชแท็ก มุกกี้พิงกี้ X
ค่ะมุกพิงเกสวิตนะ
Swisslab
โอเคได้ค่ะ
จ้าพูดกับ inter fan หน่อย inter fan เยอะ
อ่ะฝากนะคะ
ได้เลยค่ะ um, Hi everyone
Hi Hi I'm Mookie.
and I'm Pinky. Welcome to Mookie Pinky's um, Memory Box with Swisslab, yeah, right?
เออ
Yay!
Yay.
แชร์แชร์แชร์ลิงก์แชร์ลิงก์
Um, So guys, if you guys are right here with us right now, please like, share, and then um, tell everyone about how it is at this um, memory box event, and then also invite everyone to be with us today now, right now as well.
อ่า
Yes.
โดยใช้แฮชแท็กโดยให้ใช้แฮชแท็ก
ใช่ค่ะ
Swisslab X มุกกี้พิงกี้
Okay. And then please use the hashtag SwissLab x Mookie Pinky so we could see what you guys have posted on the internet, okay? So we will wait and see what are there in the hashtag.
ตอนนี้กล่องความทรงจำสองใบนะคะ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของมุกกี้กับพิงกี้นะคะ เปิดได้ไหมลูก เปิดหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ขอดูภาพเป็นภาพแรก ทุกคนคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพอะไร แน่ ไหนเม้นมาสิคะว่าคิดว่าจะเป็นภาพอะไร เริ่มจากอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นภาพตอนเด็กก็แล้วกัน แต่ว่าตอนเด็กของสองคนนี้จะเป็นแบบไหนนะคะเราซูมซูมเข้ามาที่ที่มุกกี้นะคะ
โชว์เลยไหมคะ
อยู่ที่เธอล่ะว่าเธอไหวหรือเปล่า ใครไหวไปก่อน มา เจ๊คนนี้
เจคนนี้น้องเจคนนี้
ทำตัวเป็นกรมขนส่งนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนั้นกำลังมีเอ่อผู้โดยสาร เธอเห็นไหมเธอเห็นกันไหมจ๊ะ
เห็นไหมคะใช่
ใครนะ
บาร์มี่จำได้บาร์มี่
ใครใครนะ ถูกไหม
Bunny.
ใช่น้องบาร์มี่น้องบาร์มี่ค่ะ
เอ แล้วนั้นย้อนไป
อายุก็คือน้องตอนนี้ยังอยู่เป็นตัวสุดท้ายของบ้านแต่ก่อนเนี่ยมุกมีหมาแบบห้าตัวเยอะมากคือน้องเป็นรุ่นลูก
อืม อือหือ
พ่อพ่อแม่เขาเสียไปหมดแล้ว
โอ้ก็แง่แง่แล้วมันกี่ปีแล้วเนี่ย
น้องอยู่
รูปนี้ตั้งแต่เธออายุกี่ขวบเนี่ย
สิบ โอ้ยอันอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดขวบค่ะ
อืมมาถึงเวลานี้กี่ปีผ่านมาแล้วคะ
น่าจะแปดขวบเด็กมาก ก็ กี่ปีอะนับ
สิบกว่าปีแล้วล่ะ
<laughs> สิบกว่าปีค่ะ
สิบสองอืม
สิบสอง สิบสองปี
เป็นสุนัขที่อายุยืนนะคะอืม
ก็ อายุยืนประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณสองยังไม่ถึงขวบประมาณแบบไม่กี่เดือนเองค่ะน้องก็แก่แล้วแต่ว่ารูปเนี้ยที่หนูเลือกมาเพราะว่ามันตลกอะ
อืม อืม
<laughs> คือใครเขาให้หมาขี่หลัง
อื
<laughs> แต่ว่าแบบตอนเด็กหนูทำเพราะว่าจริงๆแล้วแกล้งน้องแหละแกล้งน้องเพราะว่าน้องแบบเป็นคนเป็นหมาขี้กลัวแล้วเราต้องการที่จะสร้างภูมิให้กับน้อง
ม หนูทำเพราะ อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็เลยให้ยกแม่ก็เลยยกน้องขึ้นมาขี่หลังหนูแล้วตอนนั้นหนูก็ดื้อมากว่าหนูชอบแบบหนูติดดินไงเป็นเด็กติดดินตั้งแต่เด็ก
โอ้โห นี่ตีความภาพออกมาได้งดงามมากเลยนะ
ดีกว่า หนูเป็นเด็กติดดินมาตั้งแต่เด็กก็เลยแบบว่า เล่นกับหมา <laughs> ที่พื้น <laughs> ชอบไปกลิ้งอยู่กับพื้นค่ะก็เลยก็เลยเป็นภาพนี้ออกมา
อ่านี่เป็นภาพที่มุกกี้อ่ะเลือกมาจากภาพมากมายมหาศาลในความทรงจำตอนเด็ก
ใช่ เยอะมากเยอะมาก
แต่ว่าพิงกี้เอ๊ะเลือกมุกเอ่อมุกกี้อ่ะเลือกรูปนี้มานะคะแล้วตอนเด็กๆเนี่ยน้องมุกชอบทำอะไรแล้วอยากเป็นอะไร
ก็อยากให้หมาขี่หลัง <laughs> ไม่ใช่
อ่าตอนเด็กล่ะตอนเด็ก
ตอนเด็กๆเหรอคะก็ชอบจริงๆตอนเด็กหนูอยากอยากเป็นหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือช่างทำเล็บหรือว่าแม้กระทั่งเป็นพนักงานเซเว่น
ชอบทำอะไร เออ อืม
<laughs> หนูชอบทำทุกอย่างคือแต่ก่อนอ่ะหนูจะมีพี่เลี้ยงใช่ไหมหนูก็จะให้พี่เลี้ยงแบบว่ามามาตั้งโต๊ะนั่งกันเดี๋ยวหนูทาเล็บให้
อืม
<laughs> หนูมีแม่แม่มียาทาเล็บเยอะมากแต่ก่อนหนูก็จะแบบจิกของแม่มาแล้วก็แล้วก็มานั่งทาเล็บว่าอยากได้สีอะไรคะวันนี้พี่เลี้ยงก็จะเล็บเปลี่ยนสีทุกอาทิตย์เลย
หาให้พี่เลี้ยง ก็เราก็สร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองตั้งแต่เด็กเนาะอันนั้นกี่ขวบคะ
สร้างงานสร้างอาชีพ <laughs> ตอนนั้นเหรอคะ จริงๆหลักหน่วยหลักหน่วย
เข้าโรงเรียนยัง
หลักหน่วยอะค่ะประมาณแบบเจ็ดขวบแปดขวบอะไรเงี้ยจริงๆก็ช่วงช่วงนี้แหละโตมาก็ช่วงแบบสิบ
อืม อืม
สิบขวบอย่างเงี้ยก็ก่อนที่จะเข้าวงการก็ทำหลายอย่าง
ก็ก่อน
<laughs> ประกอบอาชีพหลายอย่างด้วยตัวเองสร้างสร้างอาชีพให้ตัวเอง
ทำอะไรบ้าง
ก็มีแบบว่าแอร์โฮสเตสแบบว่าอยากหนูอยากเป็น
อืม
มีคนถามว่าอยากเป็นอะไรโตขึ้นหนูก็บอกว่า
อืม
อืมหนูไม่รู้ค่ะหนูอยากเป็นหลายอย่างเลยอยากเป็นแอร์โฮสเตสอยากเป็นอยากเป็นแบบเอ่อพนักงานบริการคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนใช่ค่ะใช่แบบสนุกมากแต่ก่อนแบบมันไม่ได้มีอาชีพที่ชัดเจนที่ที่เราแบบโตมาแล้วตั้งแต่เด็กแบบรู้เลยว่าอยากจะเป็นอะไรหนูหนูไม่ใช่แบบนั้นคือหนู
อยากดูแลคนอื่นเนาะ ไม่ได้มีเป้าหมายแบบไปเจาะจง
ไม่ได้มีเป้าหมายเจาะจงคือหนูหนูชอบทำหลายอย่างอะค่ะใช่โตมาพอเข้าวงการถึงได้แบบ
นี่
รู้ตัวเองมากขึ้น
ค่อยรู้ตอนโตเนาะอ่าเดี๋ยวขอดูรูปของพี่พิงค์บ้าง
ใช่
พี่พิงค์แบบทำให้เราสนใจเลยว่าทำไมถึงอยู่ๆดีๆแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะเล่าของฉันยังไงดีนะมันยังไงเหรอรูปที่หนึ่งเองนะ
<laughs> Disclaim ก่อนว่าเราเรากับน้องห่างกันห้าปีเพราะฉะนั้น
เออ
สิ่งที่ตอนนั้นเรามีกับสิ่งที่ตอนนั้นเขาเล่นอ่ะมันมันค่อนข้างรุ่นคนละรุ่นกันมัน
มันคนละเรื่องแล้ว มันคนละยุคแล้ว
มันมันคนละรุ่นกัน
เด็กเด็ก
เฮ้ย ก็มันเด็กไงก็รูปตอนเด็กก็ต้องเด็กๆ
เด็กมากเด็ก
อันนี้ค่ะทุกคน เป็นไงคะ ไม่น่าเชื่อโตมาจะยืดแขนยาวเรียวได้ขนาดนี้เนาะ
แขนยาวเรียว
หนูซ่อนไว้ใต้เสื้อสีขาวค่ะหนูซ่อนไว้
อ๋อที่จริงคือเท่านี้เลยเหรอไม่ใช่
จริงๆ
อันนี้ทำไมหยิบเลือกรูปนี้มาพี่พิง
อืมจริงๆอะแล้วรูปเนี้ยถ้าขยายข้างหลังแบบออกว่าอยู่ที่ไหนอะค่ะมันคือเป็นหอพระที่คุณพ่อเป็นคนทำ
เออ อุ้ยสาธุสาธุสาธุนะคะนี่อืม
ใช่ <laughs> แล้วเหมือนบ้านหนูอะค่ะเขาเปิดเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมากก็เลยจะแบบว่าเอาเราไปด้วยไปทำงานด้วยที่ไซต์งานตลอด
อ่า คืองานก็ยุ่งลูกก็รัก
ใช
ก็พาลูกไปนะคะ
่ คือเขาก็มีความรู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกได้แบบสัมผัสกับสิ่งที่พวกเขาทำจะได้แบบว่า
จะได้รู้เนาะ
อยู่ตรงนั้นใช่ค่ะก็เป็นสไตล์แบบนั้นมากกว่าก็เลยจะเห็นว่ารูปจะค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยมีกระโปรงแบบแบบหวานๆที่ทุกคนเห็นคือรูปตอนเด็กๆจะเป็นแบบ
อืม อืมเอี้ยมยีนนะ
ยีนเสื้อยืดสีขาวยีนตลอดส่วนใหญ่อะไรแบบนี้ใช่
เอี้ยมยีนสไตล์แบบสไตล์แบบช่างอ่ะเออใช่ไหมแบบ
ใช่ค่ะใช่
กิ่งเท่ๆอ่ะจริง
ใช่ อันนี้คือเหตุการณ์ที่ถ่ายก่อนหน้าจะตกลงไปในบ่อเสาเข็ม
ฮะจริงปะเนี่ย
<laughs> คือใช่ใช่ค่ะ
ฮะจริงปะเนี่ย อ๋อมัน่
ใช
ก็เลยทะก็เลยเลือกภาพนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะก็เลยเลือกไว้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ด้วยความที่มันเป็นไซต์ก่อสร้างใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เราเคยเห็นรถเข็นปูนไหมคะที่มันมีล้อเดียวอะ
เคยสิ อ่า
ถ้าไม่มีคนจับข้างหลังแล้วแบบเด็กแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชะโงกอะมันจะแบบพลิกลงไปเลยอย่างนี้
ชะโงก อ๋อ
แล้วก็กิ้งลงไปในบ่อเสาเข็ม
หนูกิ้งลงหรือยัง
<laughs> ลงไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าก็แค่รู้สึกว่ามันดึงเรากลับไปตอนที่มันมีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็แบบเราก็มีคนอยู่กับเราตลอดเวลาใช่ค่ะ
อืม แม้มันจะมีเรื่องอะไรที่น่าตกใจหรืออะไรต่างๆก็ยังมีคนที่อยู่กับใจของเราเสมอ
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ค่ะคือไม่เคยรู้สึกว่าห่างอะค่ะใช่
อืม โอ้ ยวันนี้ก็มาด้วยนะ
ก็เลยดึงมา
<laughs> วันนี้ก็มาด้วยนะคะคุณแม่นะคะมาด้วยนะคะไม่รู้สึกเลย่ว่ามันห่างไปไหนแต่จริงๆในในชีวิตของพี่พิงค์อ่ะมีหลายๆช่วงเลยนะที่ต้องเป็นอาอาจจะต้องการกำลังใจอย่างหนักมากๆเดี๋ยวอาจจะเล่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในรูปมันก็จะเล่าให้ฟังเหมือนกันเอาแปลให้
<laughs> ใช อืม อืม
inter fan ฟังหน่อยสักนิดหนึ่งลูก
Um, so this is a picture when I was young, like really young, because I'm at like um, my father's construction sites, and this is the thing where I felt that I want to tell you guys that it's a memorable photos for me because this photo bring me back to the place where I know that everyone of my families are all together, even though how hard we work, but we still spend time together. Yes, that's why.
อืมเนาะจริงๆแล้วเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นสองภาพนี้นะคะแล้วใน ในตอนเด็กชอบทำอะไรแล้วอยากจะเป็นอะไรบ้าง อยากจะรู้ว่าอยากจะเป็นเอ่อพพนักงานทาเล็บหรือเปล่า
เอ้ยอันนี้อยากรู้เหมือน
artist
อ่า
กัน
คือพี่ไม่รู้ว่ามุกเล่นอะไรตอนเด็กๆ แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเขาแบบรู้จักสิ่งที่หนูเล่นไหม แต่ว่าที่บ้านคุณยายหนูอะค่ะ
เออ
มันจะมีเหมือนถ้วยขนมครกดินเผาอะที่มันจะเป็นฐานดินเผาอะไรอย่างเงี้ย
หม้อดินเผาทั้งหลาย อือหือ
แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนหลุมๆขนมครกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันก็ต้องควักตักขนมครกแคะเออ
นั่นแหละค่ะ อาชีพในฝันหนูเลย
อยากขายขนมครกใช่ไหมเล่นทั้งวันเหรอ
น่ารักอ่ะ มัน
ไม่ต้อง
<laughs> ช้อนสั้นกับน้ำแล้วก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
โอ้โห วนเลยค่ะคุณแม่วนวนอย่างเงี้ย
เอา วนมาอุดหนุน
ซื้อกินตักซุดตัก
อร่อยอร่อยเลยลูกค้าคือเดี๋ยวนะแล้วเอ่อวัตถุดิบที่ใช้ทำขนมครกคืออะไร
คือมันคือน้ำเปล่ากับสิ่งที่หาได้รอบตัวณวันนั้นค่ะ
ก็คือ
ก็คือก็จะมีดินบ้างกระดาษฝอยๆบ้าง
เช่น
<laughs> ใบมงใบไม้ข้างหน้า
วัตถุดิบเนาะ
ตำตำเอาขยำขยำอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไปอะค่ะ
อืมซึ่งแบบยุคอานะยุคอาเลยนะไม่น่าเชื่อว่าเด็กสาวคนนี้จะทันยุคเรานะไปเออนะไม่น่าเชื่อเลย
ใช่
เออก็ลูกค้าก็รับประทานอย่างอร่อยอร่อยด้วย
หนูคิดว่าตอนเด็กๆหนูเชื่อนะคะว่าเขากินเข้าไปจริงๆแต่น่าจะมีการแบบสะบัดไปทางไหนสักทางแต่แต่ว่าตอนโอ้หนูนึกว่ามันกินได้จริงๆค่ะตอน
นี่คือแบบ acting ขั้นสุดของคุณแม่นะแล้วนี่ก็คือแบบสิ่งที่บ่งบอกว่าครอบครัว support กันมากขนาดไหนเนาะจนเด็กคนนี้นึกว่าดินกับกระดาษของเขาอร่อยขึ้นมาเลยเนาะอืม
ใช่ ใช่ มีความสุขค่ะ
เนาะตัวมาก็อยากเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารเลยทีเดียวนะคะเออแต่ละคนนะก็มันก็เป็นชีวิตที่พอเวลาเล่าอ่ะใบหน้าเปื้อนยิ้มสองคนแบบดูมีความสุขกับตอนเด็กมากมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบการที่เราจะต้องมีผู้โดยสารเป็นสุนัขของเราก็ตามเห็นไหมก็มีความสุขนะคะหรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งที่ในอีกไม่กี่วินาทีของภาพนี้เราก็จะกลิ้งหลุนๆลงไปแบบเออมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความทรงจำที่ดีมากๆเลยเช่นเดียวกัน